สวัสดีครับ เจอผมอีกครั้งครับผมกับสมชัยเลสซิ่งครับทางช่องเคล็ดลับมอไซค์ วันนี้ผมจะมารีวิว วิธีการ ใส่ลูกปืนใส่ ลูกปืนชุดลูกปืนวันเวย์คลัตช์ครับ ของ Yamaha Y100 ครับ Y100 หรือเมดนางพญาหรือเมดร้อยเบลร้อยเบลอาร์ครับผมเบลร้อยครับเบลอาร์ไม่ใช่ครับ นี่ครับ เบลร้อยเบลอาร์ เมดนางพญาครับผม เมดร้อยครับ หรือเครื่องตระกูล Y100 ครับ สาเหตุที่ มันพังก็ที่เป็นพังแบบนี้ครับนี่ครับที่พังครับ ชุดลูกปืนวันเวย์คลัตช์ตัวนอกครับ ก็คือสตาร์ทได้ครับแต่ว่าเข้าเกียร์แล้วโดดครับ เข้าเกียร์แล้วโดดครับ ขี่ไม่ได้ครับโดดแล้วดับครับ ตัวนี้เป็นของ ทดแทนที่ซื้อมาใส่ใหม่ครับตัวนี้เป็นของแท้ติดรถครับ ตัวนี้เป็นของทดแทนที่ซื้อมา ใส่ใหม่ครับไม่ใช่ของแท้ครับผม คราวนี้ก็มาดูว่าวิธีการประกอบครับ ประกอบเข้าไปในวันเวย์ในชุดJD คัตครับ หรือว่าคัด ชามคัดก้อนครับ จะประกอบแบบไหนครับผมขอเชิญรับชมครับ ผมหาที่ตั้งก่อนนะครับผม นี่ครับอุปกรณ์มันจะมีตัวไหนบ้างครับ มันจะมีเสื้อ ลูกปืนครับเสื้อลูกปืน มีบูทตัวไหนครับอยู่นี้ครับ แล้วก็ จะมีลูกปืนอีก ของใหม่ครับมีลูกปืนอยู่5 เมตรครับ6 เมตรครับ ลื่นครับลื่น จะมีสปริงครับ แล้วก็มีตีกิฟล็อกครับ นี่ครับอุปกรณ์ของมันครับจะมีประมาณนี้ครับผม ดูวิธีการใส่ครับการใส่ ที่ถูกต้องและใช้งานได้ครับผม ก่อนอื่นครับ เราดูใน ช่องนี้ก่อนครับมันจะ มีเดือยอยู่ครับเดือยอยู่สองข้างครับ เห็นไหมครับมีเดือยอยู่สองข้าง แล้วเราก็ เอาฝั่งที่เดือยนะครับใส่ในรูนี้ครับ ฝั่งนี้ยังไม่มีนะครับเห็นไหมฝั่งนี้ยังไม่มีรู จะไม่มีที่ ให้ใส่เดือยครับตัวนี้จะมีให้เดือยก่อครับที่ก่อเดือยครับแล้วก็ใส่ให้ตรงครับ นี่ครับใส่ให้ตรงแบบนี้ครับ เดี๋ยว สปริงครับ เดี๋ยวเราใส่ที่หลังก็ได้ครับสปริงเราใส่ลูกปืนก่อนก็ได้ครับ ลูกปืนจะมี6ลูกครับเราก็ใส่ตามลูกเข้าไปเลยครับ ใส่ตามรูครับมันจะมี6ลูกครับใส่ตามรูเข้าไปเลยครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปเรียบร้อยครับตามรูครับ แล้วก็จัดการใส่บูทเข้าไปแล้วครับ ฝั่งไหนก็ได้ครับบูทเหมือนกันครับ ทั้งสองฝั่งครับเหมือนกันครับ นี่ครับใส่เข้าไปครับขยับขยับครับ มันจะเป็นวันเวย์นะครับเห็นไหมครับเวลาเขาถึงเรียกวันเวย์ครับเวลาเรากดมาทางนี้มันไม่หมุนครับแต่ถ้าเวลาเราตามเข็มนาฬิกามันจะหมุนครับนะครับ ตามเข็มนาฬิกาจะหมุนได้ครับแต่ถ้าทวนเข็มไม่ได้ครับเห็นไหมครับ นี่ครับนี่ ต้องให้ได้แบบนี้ครับ แล้วเราก็ จัดการใส่สปริงครับ สังเกตให้ดูดีครับมันจะมีรูอยู่ครับเห็นไหมครับมีรูตรงนี้ครับ มีรูอยู่ตรงนี้ครับแล้วเราก็ สปริงมันก็จะมีเดือยอยู่ครับมีเดือยให้เกาะลงไปอยู่ครับ แล้วก็ใส่เกาะเข้าไปครับ ใส่ให้มันเข้าในรูครับมันจะมีรูอยู่ นี่ครับมันจะมีรูอยู่ครับมีเดือยเข้าอยู่ แล้วเราก็ ตัวนี้ก็จะมี ข้างนอกนะครับคือที่ชามเนี่ยครับ มันก็จะมีที่ให้สปริงเกาะอยู่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับนี่มีให้สปริงที่ให้สปริงเกาะอยู่ครับ ไม่ได้ดึงใส่ยากครับ นี่ครับง่ายๆครับ อยู่ใกล้ๆกันครับสปริงก็ไม่ได้ดึงแรงไม่ได้ดึงมากครับ ดึงก็ใส่เข้าไปแล้ว แล้วก็ใส่ กิ๊บล็อกครับ กิ๊บล็อกตัวนี้จะใช้ครีม หนีบแหวนครับ เราจะใช้ครีมหนีบแหวนเข้าไปครับนี่ครับครีมหนีบแหวน มันจะมีร่องอยู่ครับ จะมีร่องที่ JD ครับ จะมีร่องให้ใส่ของมันอยู่ครับ นี่ครับ จะมีร่องอยู่แล้วก็ให้มันใส่เข้าไปในร่องครับ แล้วกดให้มันเข้าในร่องครับผม มันก็จะอยู่ในร่องของมันครับ แล้วก็พยายามงัดให้มันอยู่ในร่องของมันครับ กันสปริงหรือว่า กันชุดนี้มันหลุดออกมาครับ แล้วก็หมุนหน่อยครับใส่เข้าไปแล้วก็ลองหมุนดูหน่อยครับ นี่ครับจะอยู่แบบนี้ครับ นี่ก็ น่าจะเรียบร้อยครับผมตัวนี้ มันจะเข้าแบบนี้ครับ นะครับมันจะเป็นวันเวย์ครับ ถ้าเราหมุน ทวนเข็มนาฬิกาจะหมุนไม่ไปครับแต่ถ้าเราหมุนตามมันจะไปครับนี่ครับ ก็เป็นอันการเสร็จสิ้น วิธีใส่ ชุดลูกปืนวันเวย์คลัตช์ครับ ของ Yamaha Y100 ครับผม รถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อมันจะทำมาไม่เหมือนกันครับ พอดีผมได้ทำผมก็ได้ทำรุ่นไหนผมก็มา รีวิวให้FC ทุกคนได้ดูครับผมว่า ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการทำสำหรับช่างที่ทำไม่เคยทำครับหรือว่า สำหรับบุคคลทั่วไปที่ อยากเรียนรู้ครับผมอยากรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาไปหามครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อ FC ทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ใครที่รับชมคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปครับผมว่าจะมีสาระ ดีๆอะไรมาฝากอีกครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ